เอ่อคำถามจากคุณเอ่อสัตบงกฎนะคะ ถามว่า แฟนที่คบมาสี่ปี เพียบพร้อมดีทุกอย่าง เอ่อเข้าใจว่าน่าจะแต่งงานแล้วนะคะ แต่ของดมีเซ็กส์ เราเลยคลายกำหนัดโดยใช้ผู้อื่นแบบไม่ผูกมัด แต่ก็ยังดูแลแฟนปกติ ทำเช่นนี้ถูกไหม ควรวางใจอย่างไรหากต้องคบต่อไป และกรรมอะไรทำให้พบคู่ไม่สมบูรณ์แบบเช่นนี้
เรื่องของคู่นะครับ เรื่องของการครองคู่ เรื่องพูดง่ายๆว่าภาษาชาวบ้านก็คือเรื่องผัวผัวเมียเมียเนี่ยนะ มันขึ้นอยู่กับข้อตกลงและความยินยอมพร้อมใจ ไอ้ที่จะผิดหรือไม่ผิดอะไรต่างๆเนี่ย ดูที่ตรงนี้เป็นหลักเลย ดูที่ว่าตกลงกันยังไง และ happy กันยังไงทั้งคู่ นะ ถ้าหากว่า happy ด้วยกันทั้งคู่อ่ะมันไม่มีอะไรเป็นบาป ในแง่ของการผิดศีล นะ ทีนี้คือก็ต้อง ทางหนึ่งนะ ถ้าเราสงสัยว่าทำไมถึง ได้คู่ครองที่ไม่สมบูรณ์แบบนะ เราเรามองอย่างนี้ดีกว่าว่าทุกคู่อ่ะมันจะต้องมีข้ออะไรสักข้อหนึ่งหรือหลายๆข้อที่ไม่ได้อย่างใจ เสมอ นะนี่ถ้า บอกว่าเพียบพร้อมดีทุกอย่าง เรา happy อยู่กับแฟนคนนี้ด้วยข้อดีของเขาแล้วเนี่ย ก็ให้ถือว่าเราอ่ะ เป็น คนหนึ่ง นะที่มี ภาวะการครองคู่เหมือนกับคนอื่นๆทั้งโลกนั่นแหละ คือได้บางอย่างที่พอใจแล้วก็ไม่ได้บางอย่าง นะที่ที่เราต้องการนะ มันมันไม่ใช่ได้ทุกอย่าง และอันนี้คือธรรมชาติ ของทุกคู่ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ ในโลกมนุษย์ใบนี้นะ ว่ามีคู่ไหนเนี่ยที่ได้ทุกอย่างจากคู่ครอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะต้องมีขาดอะไรสักอย่างทีนี้อย่าง เ, เรื่องบนเตียงเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ที่เรามองว่า เฮ้ยมันมันชาวโลกเนี่ยเขาถือสากันมากแต่ถ้าเราไม่ถือสา นะเราไม่คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้มันมันมี ตัวตายตัวแทนได้มันมีอะไรมาชดเชยได้เนี่ย เราก็ยินยอมพร้อมใจด้วยกันทั้งคู่แฮปปี้ด้วยกันทั้งคู่นะ ก็ไม่ได้ผิดอะไรแล้วเราก็ไม่ได้แบบ เหมือนกับเสียเปรียบหรือว่าด้อยกว่าคู่ครองอื่นๆในโลกสักเท่าไหร่หรอกเพราะอย่าง หลายๆคู่นะ เขาบอกเขาไม่มีปัญหาแต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีปัญหาจริงๆแค่เขามีปัญหาแล้วเขาไม่พูด หรือบางทีเนี่ยเขามีปัญหาแต่เขาไม่ติดใจ เพราะว่าเขาเอาใจเนี่ยไปผูกไว้กับสิ่งที่เขาต้องการ เขาได้สิ่งที่เขาต้องการแล้ว ไอ้ที่มันจะเป็นส่วน ที่ขาดไปเนี่ยที่มันจะแหม perfect สมบูรณ์แบบเนี่ยเขาไม่สนใจ ไอ้ตรงนั้นเขาสนใจตรงที่ว่าเขาได้สิ่งที่ต้องการแล้วเขาจบเขาพอก็เลยไม่พูดไอ้นี้พอเราข้องใจนะ แล้วเราก็มองว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นความไม่สมบูรณ์แบบ มันก็จะเป็นส่วนของความทุกข์แล้วเป็นส่วนของความ สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะมัน กรรมอะไรที่ทำให้ เราได้ไม่ครบนะ มันไม่มีใครทำกรรมที่ได้ครบหรอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องคู่นะ คนที่ได้ครบจริงๆเนี่ยคือคนที่พอใจ ที่จะ มองแง่ดีแล้วก็ไม่ใส่ใจกับแง่ไม่ดีที่ไม่ได้อย่างใจ อันนี้คือได้ครบจริง คุณคุณลองหามาสักคนหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวผมจะช่วยเอามาออกรายการให้นะว่าที่มันได้ทุกอย่างอย่างใจแท้ๆเลย ได้แบบนะครบถ้วน ไป โฆษณาว่าเนี่ยฉันต้องทำบุญมาครบทุกอย่างนะได้พร้อมแบบไม่มีอะไรที่ติดขัดเลยเนี่ยนะมันไปหาดูเถอะมันไม่มีนะของเราเนี่ยถ้าเราขึ้นต้นมาเราบอกว่า เพียบพร้อมทุกอย่างดีทุกอย่างแล้วขาดอยู่เรื่องเดียวเรื่องนี้เนี่ยนะ เอ่อ จริงๆแล้วเราอาจจะดีกว่าคู่อื่นๆก็ได้เราอาจจะทำมาพร้อมกว่าคนอื่นๆก็ยังได้นะอ่ะอย่างคิดง่ายๆนะถ้าวันหนึ่งเราเกิดอยากทำสมาธิขึ้นมา วันหนึ่งเราเกิดอยากจะเจริญสติที่บ้านขึ้นมา มันก็ไม่มีข้อติดขัดเพราะว่าเรื่องเรื่องแบบนี้ เขาก็ไม่เอาอยู่แล้ว เราก็พอเราไม่เอาด้วยแล้วก็ มา หาความสุขที่ได้ มากกว่า เรื่องบนเตียงเนี่ยนะ มันก็กลายเป็นความสมบูรณ์พร้อมทางธรรมขึ้นมา เห็นไหมมันสมบูรณ์ทางไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าชีวิตของเราตั้งอยู่ตรงไหนด้วยช่วงชีวิตของเราเนี่ยเอื้อให้เรานึกถึงอะไรเป็นหลักด้วย อย่างพระสารีบุตรท่านเคยบอกนะบอกว่าการมาสุขเนี่ยมันเป็น ความสุขที่ มีแต่ความบกพร่องยิ่งเสพมันก็ยิ่งเหนื่อยยิ่งร่างกายทรุดโทรมจิตใจทรุดโทรมนะแต่สมาธิเนี่ยยิ่งเสพมันมีแต่เจริญขึ้นทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเนี่ยทีนี้เราจะไปถึงไอ้ความจริงตรงนี้เมื่อไหร่ นะถ้า เรามีความอบอุ่นอยู่กับคู่อยู่แล้วนะเป็นคู่ที่ดีอยู่แล้ว อ่าเสร็จแล้ววันหนึ่งเราไปถึงจุดที่เอออยากทำสมาธิไม่ได้อยากยุ่งเกี่ยวเรื่องพวกนี้ด้วยเห็นไหมมันก็กลายเป็นความสมบูรณ์พร้อมเป็นความสมบูรณ์แบบที่ รอจะลงตัวอยู่แล้วให้ถึงเวลาเท่านั้นเองนะ